คอเสื้อดำๆจากเครื่องสำอางแบบนี้วันนี้ป้าอ้อมมีวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เตรียมถ้วยมาหนึ่งใบค่ะ แล้วก็เติมเบกกิ้งโซดาลงไป นี่นะคะ วันนี้ป้อมจะใช้เป็นสองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลย สูตรนี้นะคะก็คือทำไว้ใช้เป็นสัปดาห์เลยค่ะ ตามด้วยตัวน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูใส่ลงไปเลย สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำยาล้างจานสูตรมะนาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นี่ให้เขาเป็นเนื้อครีมแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อย เราก็ป้ายที่คอเสื้อได้เลยค่ะ นี่คอเสื้อเหลืองๆแบบนี้นะคะ ป้ายลงไปได้เลย คุณผู้ชมใช้ช้อนเหมือนป้าอ้อมหรือว่าเป็นแปรงสีฟันก็ได้นะคะ นี่แปรงสีฟันมาจุ่มแล้วก็ป้ายไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราจะทิ้งไว้สิบนาที เดี๋ยวเรากลับมาดูผลงานกันนะคะ พอครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็นำมาซักกับน้ำปกติได้เลยค่ะ นี่ตัวนี้ป้อมผสมผงซักฟอกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ซักได้เลย คุณผู้ชมค่ะคราบออกง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวป้อมจะซักไปทีละจุดค่ะ คุณผู้ชมจะใช้แปรงถูผ้าถูก็ได้นะคะ ถูเบาๆเท่านั้นค่ะ คราบออกง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ออกหมดแล้วเรียบร้อยคอเสื้อขาวเหมือนใหม่เลยนะคะ สูตรนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูได้เลยค่ะ